จากสถานการณ์ในยูเครนพาไปดูกันต่อที่สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่านะครับ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานเราไม่ได้เจอกัน แต่เมื่อวานนี้เนี่ย ก็มีกระแสข่าวออกมาค่อนข้างมาก ว่ามีการรัฐประหารในพม่าหรือไม่ ซึ่งทางเราเองก็พยายามตรวจสอบข่าวนี้ แล้วก็ยังไม่เห็นแนวโน้ม ว่าจะเกิดการรัฐประหารในลักษณะที่เป็นการโค่นอำนาจ ของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ผู้นำรัฐประหารพม่าคนปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ยังอยู่ในอำนาจด้วยซ้ำ คือการเดินทางเยือนพม่าของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ครับไปพบกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเมื่อวานนี้ การพบกันในครั้งนี้ทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแสดงออกของรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ว่ายังสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่า แม้ในช่วงที่ผ่านมาจะมีการตั้งข้อสังเกตอย่างมาก ถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลทหารพม่า ผ่านการกดดันโดยมีกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใกล้ชิดกับจีน เคลื่อนไหวในพื้นที่สู้รบสำคัญใกล้กับชายแดนจีน เช่นที่เมืองลาเซียวเป็นต้นเนี่ยนะครับ โดยสื่อท้องถิ่นของพม่าที่มีจุดยืนสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่า รายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนและพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ได้หารือแบบปิดลับที่กรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของพม่าครับ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังให้พม่าเกิดเสถียรภาพ และการพัฒนาก่อนจะแสดงความชื่นชมจุดยืนของรัฐบาลทหารพม่าที่สนับสนุนท่าทีของจีนต่อกรณีไต้หวัน รายงานของสื่อในพม่าระบุว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนคาดหวังให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งที่รัฐบาลทหารพม่าประกาศแผนเอาไว้ว่าจะจัดขึ้นในปีหน้า โดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้เสนอความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้ง รวมถึงการเสนอความช่วยเหลือในการจัดทำสำมะโนประชากรในพม่าที่มีแผนจะเริ่มต้นในช่วงปีนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้แสดงท่าทีต่อต้านการโจมตีโดยกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือที่มีพรมแดนติดกับจีน โดยเจ้าหน้าที่รัฐบาลทหารพม่าก็ได้ตอบสนองท่าทีของทางการจีน ผ่านการยืนยันว่ารัฐบาลทหารพม่าจะไม่อนุญาตให้เกิดการกระทำใดๆที่คุกคามผลประโยชน์ของจีนในพม่ารวมถึงจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษต่อเสถียรภาพ การพัฒนาและความมั่นคงของจีน ความน่าสนใจก็คือทางการจีนไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดการหารือคำพูดคำจาต่างๆออกมาอย่างเป็นทางการ ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายมากนักนะครับ แม้ว่าการพบกันจนมีภาพออกมาในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็แสดงออกชัดเจนนะครับว่าฐานอำนาจของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายยังอยู่ครับ หลังจากมีกระแสข่าวอย่างที่บอกไปในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาว่าเกิดการรัฐประหารโค่นอำนาจพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายหรือไม่ แต่ภาพที่เห็นอยู่เนี้ยก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าสุดท้ายแล้ว พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ก็ยังอยู่ในอำนาจ โดยในเวลาต่อมาเนี่ยฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าอธิบายเลยนะครับว่ากระแสข่าวเกิดการรัฐประหารในพม่าเนี่ยเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อของพวกทรยศ ที่ต้องการปล่อยข่าวเท่านั้น อย่างไรก็ตามท่าทีของจีน ที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดในการพูดคุย ไม่รวมที่ก่อนหน้านี้ที่ผู้แทนของจีนที่กำกับดูแลสถานการณ์ในพม่าก็เพิ่งเดินทางมายังประเทศพม่าหมาดๆเนี่ย ก็เป็นท่าทีที่ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจีนกำลังให้ความสำคัญกับพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นท่าทีที่ดูจะเป็นการกดดันรัฐบาลทหารพม่า ชุดปัจจุบัน มากเป็นพิเศษหรือไม่เรื่องนี้มีการตั้งข้อสังเกตจากผู้ติดตามสถานการณ์ไปจนถึงฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาลทหารพม่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจ่อซอซึ่งเป็นโฆษกสำนักประธานาธิบดีของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติซึ่งเป็นปีกทางการเมืองของฝ่ายต่อต้านรัฐประหารในพม่าที่ให้ความเห็นกับ Radio Free Asia โดยชี้ว่าท่าทีของจีนจากการเยือนของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนรวมถึงก่อนหน้านี้เนี่ยปรากฏว่าก็มีแถลงการณ์ที่ออกมาโดยสถานทูตจีนที่ชี้ให้เห็นว่าข้อกังวลแรกสุดของฝ่ายจีนคือสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือใกล้กับชายแดนจีนแล้วก็มีการเรียกร้องให้ยุติการสู้รบท่าทีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาจีนก็อาจมองว่ารัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถผลักดันให้สถานการณ์ในพื้นที่สงบลงไปได้นะครับ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญอย่างฮาจอซอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์จีนกับพม่ามองว่าการเดินทางไปพม่าของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนครั้งนี้น่าจะเป็นความต้องการของจีนที่ต้องแสดงความสัมพันธ์ที่เป็นหมวกกับรัฐบาลทหารพม่าเอาไว้ เพราะท้ายที่สุดแล้วสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออาจไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยข้อตกลงหยุดยิงแต่อาจต้องพูดถึงการเจรจากับทุกฝ่ายเพื่อหาทางออกที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันซึ่งที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัฐบาลทหารพม่าจะไม่ให้ความร่วมมือในส่วนการเจรจารูปแบบนี้เท่าไหร่ ความน่าสนใจก็คือมีรายงานว่า รัฐมนตรีต่างประเทศจีนไม่ได้พบแค่พลเอกอาวุโสมินอองหลายผู้นำรัฐบาลทหารพม่าคนปัจจุบันนะครับ แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจีนเดินทางเยือนพม่าครั้งนี้ ยังพบกับอดีตผู้นำของพม่าไม่ว่าจะเป็นพลเอกอาวุโสตานช่วย และนายพลเต็งเส่งด้วยโดยการนัดหมายกับพูดคุยกับอดีตผู้นำ ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะนี่เป็นท่าทีที่ จีนแผ่นดินใหญ่กำลังไม่ไว้ใจรัฐบาลทหารพม่าหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างนายพลเต็งเส่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้นำรัฐบาลกึ่งพลเรือนที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่พม่าก่อนจะมีการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบ แล้วนำมาสู่รัฐบาลที่นำโดยนางองซานซูจีได้รับชัยชนะเนี่ยปรากฏว่า นายพลเต็งเส่งอดีตผู้นำพม่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็เพิ่งเดินทางไปยังประเทศจีนแล้วก็กลับมาพร้อมกับกระแสข่าวว่าโหเป็นการกลับมาที่ทำให้รัฐบาลทหารพม่าซึ่งถือครองอำนาจอยู่ในปัจจุบันไม่ค่อยไว้วางใจมีการจับตามีการมอนิเตอร์ นายพลเต็งเส่งนี้ตลอดเวลาว่าการไปพบจีนเนี่ยจะเป็นการเขย่าอำนาจรัฐบาลทหารพม่าชุดปัจจุบันหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับแม้ว่าหนึ่ง การเดินทางเยือนพม่าของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ และพบกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายจะเป็นการยืนยันผ่านภาพว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายยังมีอำนาจอยู่กระแสข่าวเรื่องการรัฐประหารถูกสยบลงไป แต่ว่าท่าทีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการไม่เปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนนั้นเกี่ยวกับการพูดคุยการตอกย้ำสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือหรือแม้กระทั่งการเดินทางไปพบกับอดีตผู้นำ อย่างนายพลเต็งเส่งพลเอกอาวุโสตานช่วย ก็ยิ่งทำให้คนมองว่าเอ๊ะ ทางการจีนกำลังไม่ไว้ใจ รัฐบาลทหารพม่าหรือไม่ ทีนี้จากข้อมูลของฝั่งพม่าที่เราเล่าให้ฟังกันไปเนี่ย ไปชวนดูข้อมูลของฝั่งจีนกันบ้างนะครับว่าสื่อ ของจีนพูดถึงการเยือนพม่าของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนว่าอย่างไรบ้างมีรายงานจากหนังสือพิมพ์ Global Times สื่อที่ถูกระบุว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาล รัฐบาลจีนนะครับระบุชัดๆเลยว่าการเดินทางเยือนพม่าครั้งนี้เนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้มีเป้าหมายหลักคือการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพจากความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ มีความเห็นของซูลี่ผิงผู้อำนวยการศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาสถาบันรัฐศาสตร์จีนให้ความเห็นกับ Global Times ชี้ว่าสันติภาพและเสถียรภาพในพม่ากำลังเป็นข้อกังวลหลักของทั้งจีนและอาเซียน โดยรายงานของ Global Times ชี้ว่าจีนและอาเซียนกำลังพยายามสนับสนุนสันติภาพในพม่าอย่างต่อเนื่องโดยฝ่ายจีนได้เดินหน้าเจรจาและปรึกษาหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกับอาเซียนที่ส่งผู้แทนพิเศษไปพม่าหลายครั้งพร้อมทั้งผลักดันฉันทามติห้าข้อที่ผู้นำรัฐประหารพม่าเคยตกลงกับอาเซียนเอาไว้ รายงานของ Global Times ชี้เลยนะครับว่าชาติตะวันตกเนี่ยมักตั้งข้อสงสัยกับการเป็นตัวกลางของจีนต่อสถานการณ์ในพม่า ชาติตะวันตกมักชี้ว่าจีนกำลังขยายอิทธิพลเข้าไปในพม่าและแทรกแซงกิจการภายในของพม่าซึ่งรายงานของ Global Times บอกว่านี่เป็นข้อสังเกต ที่ไกลเกินความจริงเพราะสำหรับจีนแล้วการสนับสนุนสันติภาพเป็นความร่วมมือ ที่ไม่ใช่การแทรกแซงกิจการภายในครับ นี่ ก็เป็นท่าทีต่างๆนะครับจริงๆแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศจีนก็จะเดินทางมาที่ประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ต่อนะครับเป็นการประชุมแม่โขงล้านช้างซึ่งเป็นการประชุมที่ จีนกับไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วก็จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จับตาดูกันต่อนะครับเรื่องนี้ยังมีอีกหลายมิติที่อาจจะต้องติดตามกันเลย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.